สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่านะครับ ก็สิพามาเบิ่ง พี่น้องเพิ่นหาเก็บเห็ดนะครับผมช่วงนี้ก็เห็ดเผาะอาละวาด คนก็อยู่นำป่าครับช่วงนี้มื้อเช้ามา เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งกันครับ ว่าสิ เขาเจ้าสิได้หน่อยได้หลายเนาะครับผมกับบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ช่วงนี้ก็ฝน ตกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ ว่าสิสะล้างหน้าดินมันสิเห็นเห็ดง่ายบ่คือจั่งใด <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมว่า เขาเจ้าสิได้เห็ด หน่อยหลายปานใดครับส่วนใหญ่ก็ นี่ครับผมจอดอยู่นำหิมป่ามอเตอร์ไซค์ ก็ส่วนใหญ่ก็เพิ่งมากันน่ะไปเบิ่งกันครับผมว่าเพิ่นสิ มาหน่อยมาหลายนะครับผมนำป่าแต่ละป่า <laughs> มีแต่ <laughs> คนหาเห็ดครับไปครับผมไปเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆนำกันครับ ลุยกันครับ นี่ครับผม รถมีขุดจุดเลยครับ ในระบบการ
มาเป็นหาหาเห็ด
ให้จัก หมู่ล่ะ
ลูกของอาตมา อะไรอย่างนี้อย่างของอาตมา
อ๋อครับ
อาตมา
อ๋อมันเห็นบ่เนี่ยครับฝนตกใส่นี่
มันสิโผล่ขึ้นเหรอ ฝนตกคือว่ามันโผล่ขึ้น
อืมนี่ครับพี่น้องเห็ด
ไปพัดตะมาหวดนี่
โอ้ มาแต่มาฮอดยังได้หลายปานนี้อยู่
นี่เขาจะลงนี่เขาจะลงมานี่จ้ะ
โอ้ ทางนี้เป็นจังไดครับทางนี้
ว่าข้างนอก ของ
มีบ่ครับทางนี้
ฮะ
<laughs>
โอ้ยผมก็เดือดหน่อยหา เคลียร์จนอัน ยังเห็น มัน มันอันอันนั้นแล้ว คนเข้าหาตัวมือ
ครับไปสิมานบ่ครับ
อืม
<laughs> มานไปมานมัน
แม่เขาคน เกิดอยู่ในดินโลก เดี๋ยวจะเคลียร์ไว้เถอะ
เป็นจังไดทั้งนี้
บ่ทันเห็นอยู่
เห็นน้ำมูลหรือเปล่า
บ่จ้า
โอ้ โอ้ตกใจมันอีหลีเด่น ดินเกียนอีก อันนี้พี่น้องมาแล้วนี่ดอกหนึ่ง ถือฝนขึ้นมาแล้ว นี่ครับผมเอาแตะดอกโพโพ นี่ครับ โอ้ยดอกนี้อ้วนตุ้ม
เบิ่ง
โอ้ย
เย้ผมเห็น
เพิ่นกำมาช่วยก็เลยพาเรามาสิ ไม่อยากมา ก็เลยมา
เห็นขาวๆแค่นี้
อืมมันมันขนซอมันเนาะ
เออ
ได้มาก็เอาคือไป แต่ได้มาก็เอาตัวบ่อยผู้ใดตัวใดเนี่ย อีหลี
แม่น
เขาว่าหลายว่าซั่น
ได้ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นเลยมั้งครับ
เออ มาย่างกันเลยตัว คนมักย่างอยู่แล้ว
นี่ครับผม ดอก ดอกบ่ใหญ่ เอาตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง หน่อยไรเขาก็สิบ่เคลียร์เอาไว้ นี่ครับแต่ซุ่มโผล่ขึ้นมา อึ๊บ นี่ นั่นแหละหืม นี่นี่ หมุนหมุน นี่ครับ นี่นี่ โอ้ ไม่ยังเนี่ยมุดหานะเว้ย มุดโพเขาก็บ่เอา มีงอกมีงอก โอ้ นี่นี่นี่ โอ้ ไปครับ อืม อีกแล้วครับ โอ้ โอ้ อืม ตัวใหญ่ โอ้ย
ได้ไว้
ว้าวนี่
ดอกเห็ด
คุณน่ะ สิบโล
<laughs> ดอกใหญ่
นี่ยังเบิ่งอยู่กับตาแล้วนี่ สิบโลได้อยู่ดอกนี่แขนจนตึง ของผมคันบ่โพผมบ่เห็นเด้ เดี๋ยวจะจะเคลียร์ไปโดดใส่ย่ายผมเบิ่งกันนะ
ทำหนึ่ง
ยังได้อยู่เด้
ป่าน เยอะจน
อย่าเอาไปหลายเด้มันสิยืง เฮ้ย <laughs> นี่ โอ้ย
เห็ดเพาะ ยืงบ่ยืงบ่เป็น
ใส่
นี่มาได้ของไม่เอาอยู่
ใส่ครับกันน่ะ
เอานี่
โอ้จักโลเดี๋ยวมัน
จักเลยจักสิจักโล
โอ้ยดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆไปได้อยู่หม่องใดนี่ครับ
แต่ดอกใหญ่ๆอยู่ล่ะเฮ้ยนะ นี่นี่นี่เลาะเข้าขอบนี่ล่ะ
อืมพ่นยางใส่แต่ทั้งกลางเนาะ
คนยางใส่แต่กลางกลางแล้วลอกขอบมันคนบ่หาน่ะนะ เออ มันเป็นอันซ้อนที่หันถ้าไปเห็นอันมองอันนี้ มองเห็นน่ะนะ
เป็น
ดอกใหญ่
จากภาคอยู่แม่นบ่
เออ เก็บเอาเก็บเอาเนาะ
<laughs>
อย่าว่าว่าอันไม่เห็นแน่นี่ คือเขามาแต่ที่แรก
โอ้ย
เป็นมือเป็นมืออยู่เนาะ
ผมคือบ่เห็น จักดอกเลยนี่
พ่อดอกไหนมันจะดอกยังไงน่ะนะ
อย่าเมื่อเด้อคันบ่เต็มตา <laughs> ได้ผมเบิ่งกันน่ะอยู่ในกระตา อืม มันดอกใหญ่แท้ เออ ไปหาอยู่ข้างในดอกใหญ่
หานักได้ที่ละ
นี่แหละครับผมหมายป่าเห็ดเนาะครับ คนก็เริ่มทยอยเมือแล้วครับ ส่วนใหญ่เขาเจ้ามาแบบ <laughs> แต่ดึกๆเนาะมาสวยจังหน่อยนะครับพี่น้อง ครับว่านี่ครับผมพาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศ หาเห็ดเผาะกันนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ได้ พอได้อยู่ได้กินกันอยู่ครับผมนี่ครับผม มีป่ามีธรรมชาติให้ได้หาอยู่หากินกันนะครับ ก็ ปูได้หน่อยได้หลายนะครับผม <laughs> เอาก็ได้ปนอยู่พี่น้องนี่ ได้ปนอยู่ ได้ปนอยู่ก็บ่ได้หลายนะครับผม ส่วนใหญ่ก็เลาะเบิ่งเขาเจ้า <laughs> พ่อพ่อก็จังพ่อดอกมันป่นก็จังเจียเอานะครับ นี่แหละครับผม ก็ มาก็ได้ติดไม้ติดมือนำหมู่อยู่ครับว่าหาเห็ดบ่เก่งปานใด <laughs> แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า ฝนตกมันสะเห็นอยู่ครับผมคันสิมาเคลียร์เนี่ย บ่บ่ได้แน่นอนผม <laughs> อันนี้เห็นดอกมันป่นๆเลยก็อ่ะ พอได้ป่นครับพี่น้องนี่แหละครับผม ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆเอามาฝากพี่ฝากน้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังก็ท่าลุ้นท่าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ